ชาตินะครับ ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนำสินค้าไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ อาหารของกินต่างๆมาจำหน่ายมาขายนะครับก็ช่วยกันอุดหนุนเป็นการกระจายรายได้ รวมทั้งไหว้พระพุทธรูป เดือนนี้จะสังเกตให้เห็นได้ว่าประเทศไทย น้ำจึงเอ่อขึ้นมาซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องแปลกเพราะว่า ช่วงต้นปีที่ผ่านมาถ้าหลายท่านจำได้เรามีกิจกรรมปล่อยปลาไปโดยเฉพาะปลาดุกก็จะไป แหวกว่ายไปขยายเผ่าพันธุ์ ไปสู่
สาธุครับ
มากันแล้วก่อนที่จะถึงช่วงด้วยกันหลายจุด รวมทั้งไหว้พระพุทธรูป ไหว้เทพทันใจไหว้ สูงขึ้นมานะครับก็เป็นจึงเอ่อขึ้นมาซึ่งมันก็ไม่ใช่เปิดช่องทางไว้จากร้านค้าก็ได้เดินสะดวกอย่านั่งกีดนั่งขวางทางบุญนะครับเขาบอกการไปทำบุญไม่ว่าจะในวัดหรือที่ใดก็ตามเนี่ยไปนั่งไปกีดไปขวางทางบุญสะดวกจะทำให้บุคคลผู้นั้นน่ะทำมาหากินไม่ขึ้นเพราะว่าการนั่ง มาทำบุญเราอย่าไปกีดไปขวางทางสะดวกให้กับผู้อื่นนะครับ แล้วก็บรรดาพ่อค้าแม่ค้า ที่ขายสลากนะครับเรามาค้าขายก็เอาผลกำไรไปจุนเจือชีวิตและครอบครัวนะครับ นั่งตั้งกันให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่าไปเดินเขาที่เขาถูกใจหรือที่เขาชอบก็ตามไปเสี่ยงโชค ตามความต้องการของเขานะครับก็แบ่งปันกันนะครับ ทุกคน น้ำหนึ่งแก้วไม่ใช่เป็นหนึ่งปากแก้ว
อร่อยไหมครับ
ก็วันนี้ แบ่งปันทำบุญทำทานนี่ก็อีกเช่นเคยนะครับกิจกรรมบุญของกลุ่มนายตำรวจสายบุญ ก็นำโดยท่านอาจารย์วิสุทธิ์เปล่งขำนะครับแล้วก็คุณนายวิมลพร พีรานนท์นะครับได้มาพบมาเจอกันนะส่งผลให้ท่านได้เป็นนายพลในคำสั่ง ล่าสุดนี้นะครับ นอกจากนี้ ท่านอื่นๆนะ
นี่ครับ
แม่นายในแม่ใจบุญอีกท่านหนึ่งนะครับ
แม่ค้าใจบุญนะครับมาค้าขายทุก นัดของการ
กิจกรรมบุญของท่านเนี่ยเป็น
ปล่อยปลาไถ่ชีวิตโค
ในแม่ผู้นำบุญการ
แต่วันนี้ทำถั่วเขียวต้มน้ำตาลมาแจกให้รับประทานกันฟรีนะครับ
ไถ่ชีวิตโค ตลอดอย่างยาวนาน นะครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่ามีการแบ่งปันไม่ใช่หวังแต่เอากำไรแต่ฝ่ายเดียว
และยัง ใจ นำสบู่
ขอให้
มาแจกให้กับกัลยาณมิตร
แม่ค้า สวยขึ้นสวยขึ้นนะจ๊ะ
ทุกเดือน
ครับก็
ก็เริ่มต้นจากที่ลานบุญแห่งนี้ให้เรา
วันนี้ ผมในฐานะ
ได้มานั่งฉันร่มเย็นมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานับเป็น10 ปีที่ผ่านมา
สะพานบุญที่บอกบุญ ให้กัลยาณมิตร มาร่วมกิจกรรม
รวมทั้ง
ทำบุญไถ่ชีวิตโคแล้วก็ปล่อยปลา
พระครูไพโรจน์ภัทรคุณเจ้าอาวาสวัดสะพัง
ร่วมกับคณะนายตำรวจสายบุญ
ท่านก็เป็น
นะครับ ครั้งที่ 10 เดือนตุลาคมปี
พระสงฆ์ ที่เปี่ยมด้วยบุญบารมีเป็นผู้นำทำบุญในการไถ่ชีวิตสัตว์การปล่อยสัตว์
66 ก็มีกัลยาณมิตรในส่วนของผมนะครับก็มีคุณอรไทยจากกฐินแดง
โดยเฉพาะปลานะครับ
ฝากปัจจัยโอนมา 500 บาท
ท่านก็จะ
แล้วก็
ม ร่วม
รองกิติเฮงเจริญนะครับหรือรองผู้กับ
นำกิจกรรมในการ
ก็
ปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกับ
ร่วมอนุโมทนาบุญโอนมาอีก 300 บาทนะครับ
กลุ่มกัลยาณมิตร
เป็น 800 บาท
นายตำรวจสายบุญ
แล้วก็ครอบครัว
เรียกว่าแทบจะทุกครั้งก็ว่าได้นะครับ
คุณเพิ่มพันธ์ครอบครัว
นอกจากท่านมีภารกิจท่านก็
ญาติกรแล้วก็ครอบครัว
จะไม่ได้มา รวมทั้งในนามของวัดสะพังเองในนามของพระคุณท่านเองเนี่ย
ศรีนิน ก็ร่วมกิจกรรมบุญด้วยอีก 210 บาทนะครับเป็น 1,000 กับ
ก็มีกิจกรรมปล่อยปลา
10 บาท
ทุกเดือนเช่นกันนะครับ
ก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกับท่านขอกุศลที่ข้าพเจ้าได้ร่วมอนุโมทนาบุญ
แต่ละครั้งก็ไม่น้อยกว่า 2,000 กิโลกรัม ถึง 3,000 กิโลกรัมสูงสุดเคยมีท่านปล่อยถึง
ไถ่ชีวิตโคปล่อยปลาในครั้งนี้วันนี้จงได้แก่
4,000 กิโลกรัมถึงกว่านั้นก็มีนะครับ
ญาติข้านายเวรข้าเชื้อโรคข้าและเทวดาประจำตัวข้านะครับ
ถือว่าเป็นการ ปล่อยสัตว์ให้ลงสู่แม่น้ำ
สาธุสาธุร่วมกันนะครับ
สัตว์เหล่านั้นก็คือปลา ได้ นำไปบริโภคก็ถือว่าเป็น
สาธุ
นะครับ แต่ว่าบริเวณหน้าวัดเป็นอภัยทานนะครับ อย่าทำร้ายอย่าจับอย่านำไป
สาธุ
ฆ่าไปแกงนะครับ มันจะเป็นกรรมเป็นบาป ตกแก่ผู้กระทำ
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ
ขอ
ทุกครับ
อนุโมทนากัลยาณมิตรสายบุญทุกท่านนะครับ
ชำระหนี้สงฆ์
ก็สวัสดีครับ กัลยาณมิตร กลุ่มนายตำรวจสายบุญทุกท่าน วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2566 เราก็มาพบกันกับกิจกรรมบุญไถ่ชีวิตโคและก็ปล่อยปลา
ครับ
อีกเช่นเดิมนะครับ
กิจกรรมที่เราร่วม
วันนี้เป็นครั้งที่
ใส่ทุก
10 ของปีพ.ศ.
กระถางบุญตะกร้าบุญก็ถวายน้ำผลไม้สังฆทาน
2566 ลานบุญ ริมแม่น้ำท่าจีนวัดเกษมสุริยมนาถแห่งนี้
ปล่อยปลาไถ่ชีวิตโค ทำบุญผ้ากฐิน 3 วัดนะครับ
ซึ่งก็เหมือนกันกับทุกๆครั้งที่เราร่วมกิจกรรมบุญที่ผ่านมานะ
ก็มีจังหวัดอุบลราชธานี
ก็กิจกรรม
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไถ่ชีวิตโค
จังหวัดลพบุรี แล้วก็จังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ชำระหนี้สงฆ์
ถวายสังฆทานถวายพระพุทธรูป
ร่วมกับทางวัดเกษมสุริยมนาถนะครับ
หลายปีที่ผ่านมานะนับเป็น10 ปีที่ผ่านมา รวมทั้ง
นี่ครับ
พระครูไพโรจน์ภัทรคุณเจ้าอาวาสวัดสะพัง
ในแม่ผู้ใจบุญอีกท่านหนึ่งนะครับ
ท่านก็เป็น
เป็นผู้นำสายบุญ
พระสงฆ์
โดยเฉพาะการไถ่ชีวิตโคต้องคนนี้เลยนะครับ
ที่เปี่ยมด้วยบุญบารมีเป็นผู้นำสายบุญในการไถ่ชีวิตสัตว์การปล่อยสัตว์
คุณนายวิมลพรหรือว่าคุณนายน้อย เรียกว่านายแม่น้อย
โดยเฉพาะปลานะครับ
นะครับ
ท่านก็จะ มาร่วม
เล็บฟันหนัง เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง ให้พิจารณาตามความเป็นจริงนะให้เราไปดูเด็กตอนเกิดใหม่ๆเนี่ยเป็นไงหน้าตาน่ารักนะ พอเป็นหนุ่มเป็นสาวก็น่ารักอีกแบบหนึ่งนะ พอ50ไปแล้วก็เริ่มแล้วเริ่มจะหลอกกันแล้ว บางคนก็หน้าเหมือนลิงบางคนก็หน้าเหมือนหมาหมูเหมือนหมาอะไรแล้วแต่วิบากกรรมเนี่ยนะ ที่จีวรเปียก สมัยก่อนพระมีจีวรสามผืนนะ
ปลาดุกนะครับ ที่ซื้อมาจากหน้าบ่อเตรียมที่จะปล่อยลงสู่แม่น้ำท่าจีน
มีสบงผ้านุ่งหนึ่งผืน แล้วก็ ไม่ใช่นะ
อนุโมทนาบุญร่วมกับอาม่า
แต่ว่ามีผ้าขาว ผ้าขาวเนี่ย
ร้านข้าวแกงลิ้มเจริญด้วยนะจ๊ะ
เป็นมัดๆแล้วพระเนี่ยจะต้องเอามาตัดกันเองตัดเองกะ
ขอกุศลที่ข้าพเจ้าได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับอาม่า
ตัด
ร้านข้าวแกงลิ้มเจริญในวันนี้จงได้แก่ญาติทิพย์ข้าในเวรข้าเชื้อโรคข้าและ
เย็บ ย้อมพิมพ์ทุกอธิษฐาน นะมีขั้นตอนของเขานะ
เทวดาประจำตัวข้าสาธุสาธุสาธุจ้ะ
หนึ่งกะ ก็คือวัดขนาดของผ้าทานนะเป็นคนจน รับจ้างทำงานนะตัดฟืนมั่งนะ รับจ้าง แบกของมั่งเรียกว่าเป็นคนรับจ้างขายแรงงาน มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แกก็เอาเงิน1 บาทไปซื้อด้ายกับเข็ม
เหมือนพญานาคกำลังลอย
แกก็ไปหามหาเศรษฐีที่จะทอดกฐินแกก็บอกว่า
ตามน้ำไปโดยชูหัวไปด้านทิศเหนือ
ท่านเศรษฐี ข้าพเจ้าเนี่ย
ทิศทางที่น้ำไหลไปนั้นคือไหลไปทางทิศใต้สู่ปากอ่าว
เอาผ้าไปขายได้ตังมาเอาไปซื้อด้ายกับเข็ม
มหาชัย
จะมาร่วมทอดกฐินนะท่านนะ
กับ
มนุษย์
ท่าน พันตำรวจเอกวิทิวัฒน์ศรีทองจ้อยท่านรองผู้บังคับการว่าที่ผู้บังคับการ
เสด็จจากดาวดึงส์ลงมาโลกมนุษย์เนี่ย ก่อนที่จะเสด็จลงมาเนี่ยพระ
ก็เป็นผู้นำสายบุญอีกท่านหนึ่งนะครับ
โมคคัลลานะเนี่ยท่านไปเข้าเฝ้า ท่านเหาะจากมนุษย์เนี่ยขึ้นไปถามพระเจ้าว่าพระเจ้าเนี่ย เวลาแล้วจะ โยมที่สุโขทัยนี่ มารับเร็ว โยมสุโขทัยนะ
ค่ะขอเชิญพวกเรานะคะได้น้อมบูชาพระรัตนตรัยนาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิโทภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตมิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุง ทังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัม
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยากาเมสุมิชฌาจาราเวรมณี
มุสาวาทาเวระมณีสิกขา อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
นะโมตัสสะ
โมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ คันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้า ผ้าไตรจีวร เครื่องสังฆทาน พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เทิน
อาจารย์เชิญครับพวกเรามีของครับ ที่ต่างเชิญนะถวายอาจารย์เชิญเลยครับ ที่คนละชิ้นไปแบ่งคนละชิ้นไป เอานี้ถวายก่อนเอานี้ถวายก่อน
จะมาขวางทำไม
เอาเลยเลยถวาย ที่ยกที่ยกถวายก่อนยกถวาย นะครับ ตั้งใจถวายเป็นทานในพุทธศาสนา อันยิ่งใหญ่นะครับทานที่ หาไม่ได้นะครับถ้าไม่มีพระพุทธศาสนาเราก็ไม่ได้ทำนะครับ ต้องมี กว่าจะมีพระพุทธศาสนาได้กว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้นี่ไม่ธรรมดานะครับเหมือนเต่าถึงตัวกลางทะเล ตาบอดนะครับกว่าจะ คิดเบ็ด ถึงจะได้เกิดยากมากนั้นมีโอกาสทำบุญให้ทำนะครับไปนั่งเฉยโมทนานะบอกกันไปถ้าเป็นหยาบอยู่ก็เอาไปเลยครับถ้าเป็นหยาบอยู่ก็หยิบไปถวายนะถ้ามีอยู่ไกลก็จิตตั้งจิตให้มั่นวางจิตน้อมพระพุทธรูปไว้ที่ศีรษะให้สว่างไสวนะครับผ้าไตรสองอันให้สว่างไสวนะครับแล้วก็น้อมจิตสังฆทานเป็นบริวารก็น้อมจิตให้สว่างไสวไป พดไปไหนพด มานี่ไปถวายเมืองสามมาจากประจวบ รองผู้กำกับสอบสวนประจวบมาเมืองประจวบเอาไปถวาย ถวาย บ้านอยู่ตลิ่งโดนย้ายไปประจวบคนละทางคนละทิศละทาง นะ กลับมาพวกเรา ขออนุญาตย่ามาได้ย่าไว้พระถวายดิย่ามาดิพระถวายย่า ย่าถวาย จากให้ย่ากินให้ย่ากินให้วัวกินให้ย่ากิน มีมนต์นะอันนี้พระมาทั้งหมดนี้ พระไปไหนแล้ว
ครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับสาธุครับ อ้าวลืมมุกอีกแล้ว
พระไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ เทสาหาสาสุธรรมาโพธโธธรรมโมให้กันแน่นๆยาถาพุทโมนะขอปาเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด ชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทังสิวะลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโยเปียงอาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิสังฆบูชา อาคีทานังวะลังคันทังสิวะลีจะมหา อัปยาไปอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธพระไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ อาจารสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยาลาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทามิธัมมังอธิษฐามิสังฆังอธิษฐานให้ปลามีปลาไม่ใช่เรา ให้ ปลาสุขภาพแข็งแรงให้อยู่ยืนยาวแล้วก็ ช่วยกันนะครับ เราก็เก็บด้วยวัตถุนะเดี๋ยวหลังไม่มีปล่อยนะดูด้วยปลาค้างอยู่เปล่า เก็บด้วยดูปลาด้วยมีค้างอยู่เปล่า นะค่อยๆแล้วก็เราก็ทำทานไปนะครับ อธิษฐานจิตไป คนนะครับเป็นพระราชมพยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เจ้าวัดวัดสะพังนะ เริ่มกันมาแล้วก็เลยทำกันมาทั่วไปเลยตอนนี้ก็ทุกคนก็ทำทั่วกันมานะครับ ก็เป็นพวกเราก็แนะนำกันมานะ เราก็อธิษฐานจิตไป ขอให้เขามีความสุขนะอย่าไปฝากอะไรไปกับปลานะ ให้ปลามีความสุขในยุยืนที่อายุไขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วอธิษฐานไปแบบนี้ครับแล้วผลบุญเนี่ยเดี๋ยวก็จะตามมาให้พวกเราเอง ครับ มาถวายพระ ต้องมาถวายพระ
ย่างกล้องอ่ะ เดี๋ยวก็เข้ากล้องไป
เอาฟองถวายพระตรงละฟองไปถวาย ครับ นะครับก็พวกเราก็ได้ทำกุศลทำจิตให้เป็นกุศลนะครับอย่าไปวอกแวกเราก็นึกถึงก็มาปล่อยปลาปล่อยวัวก็มีพี่น้อยเป็นประธานนะครับพี่น้อยก็ทำหน้าที่ดูแลเรื่องวัวมอบหน้าที่ให้พี่น้อยเพื่อว่าจะได้เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับส่วนปลาสังฆทานเนี่ยอาจารย์วิสุทธิ์เป็นขำนะครับเป็นผู้พิจารณาตามเราก็ทำอย่างเงี้ย กันมาหลายปีแล้วเฉพาะส่วนนี้เราก็ได้เป็น10 ปีแล้วที่เนี่ยนะและส่วนอาจารย์น่าจะ30 กว่าแล้วที่ทำนะ แล้วก็มันก็ไม่ค่อยมีคนพิจารณากันนะครับเราก็ได้พิจารณากันนะครับการทำทานทำอะไรก็ทำให้ถูกต้องนะครับแล้วก็
คนที่ เขาตายแล้วก็ฟื้น <coughs> มีหลายคนด้วยกัน เขาบอกว่าเวลาเราทำบุญเนี่ย มันจะมีบัญชี
นั่งจัดไว้ให้ดูเป็นที่สะดวกในการเดินถ้ามานั่งขวางทางเดินทางบุญ
บุญบัญชีบาปนะ สมมติเราทำบุญปุ๊บเนี่ยบัญชีมันจะ
บุญก็คงจะไม่ได้เพราะขวางทางบุญ
บุญก็จะไปขึ้นที่ บัญชีบุญ
แบบนี้ก็เรียก
บัญชีบุญมันมีหลายแบบ
ทำกินไม่ขึ้น
คือบัญชีบุญธรรมดาก็คือบัญชีที่เรา
เขาจัดโต๊ะเก้าอี้ให้วางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยทางเดินทางโล่งทางสะดวกมึงก็ยกเก้าอี้มาขวางทางเดิน
ถวายสังฆทานปล่อยปลา นะ แต่ถ้าเป็นบัญชีนี้จะเป็นบัญชีอาจจะบัญชีเงินบัญชีอะไรแต่ไม่ใช่บัญชีทองคำนะ อันนี้ หมายถึงว่ากำลังบุญที่ เข้าถึงพุทธเจ้าเนี่ยอาจจะมีการแตกต่างกัน ตามธรรมดา เราทำบาปก็เหมือนกัน ไอ้บาปมันก็จะไปขึ้นที่บัญชีบาปนะ เราทำอะไรถึงใครไม่รู้เราก็มันก็ไปขึ้นได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำอะไรเนี่ย นะถึงเราทำบ่อยๆบ่อยๆถึงไม่มีใครรู้เนี่ย สักวันหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีคนรู้จนได้เพราะว่าความลับไม่มีในโลก เราดูอย่างความดีเนี่ย นะ ถึงว่าจะไม่มีใครรู้แต่มันมีคนรับ คนที่รับเนี่ยก็เกิดความสุข ไอ้ความสุขเหล่านี้มันก็จะสะท้อนย้อนไปถึงผู้ที่ทำนะเพราะฉะนั้นพระเจ้าแผ่นดินของเรารัชกาลที่ 9เราทำความดี เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราทำความดีเนี่ยมันก็จะอยู่ไป ยิ่งเราไปช่วยใครที่มันลำบาก นะด้วยช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ ยิ่งช่วยมากเท่าไหร่เนี่ยไอ้บุญมันก็จะลืมไปยากเท่านั้น เราญาติเราเนี่ยหรือพี่น้องเรามี7 คนเนี่ย ถามได้ว่าถ้าพ่อเราตายแม่เราตายแล้วน้องเรายังงอกมาอีกได้ไหม ไม่ได้แล้วนะระวังจะหมดไปเรื่อยเพราะฉะนั้นคนที่เป็นญาติเนี่ย ให้ไม่ดียังไงก็แล้วแต่ นะ ให้เกื้อกูลตาม แต่ฐานะเช่นเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเนี่ยเราไม่สมบูรณ์พร้อม แต่ความมีเมตตาที่เราให้เนี่ย ถ้าเราต้องเกิดอีกเนี่ยความสมบูรณ์พร้อมมันจะเกิดมา กับผลกรรมที่เราทำบางอย่างเราแก้ไขไม่ได้หรอกชาติเนี้ยเพราะมันเป็นวิบากในชาติก่อน แต่ชาติหน้าจะเป็นวิบากของชาตินี้ เราชาติหน้าอยากดียังไงและให้ทำดี ในชาตินี้แบบนั้น หรือหมายปลายทางให้ถูกต้อง เราจะได้เดินทางไม่ผิด ถ้าเราไม่นึกถึงความตายมั่งเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องพลาด เพราะว่าใครเอาความโลภมาแย่ให้เราหรือมาหลอกเราเราก็ไปตามเขามันก็ คนที่มีปัญหาเนี่ยที่ถูกหลอกก็เพราะว่า ความโลภเนี่ยเป็นหลักสำคัญ ถ้าคนนั้น ถ้ามีสติคิดได้ก็จะไม่ค่อยโดนหลอกนะโดนหลอกน้อยนะเพราะว่า เรามีสติเรามีความยั้งคิดนะจะทำให้เราอยู่กับ
ไปครับ เอาตรงนี้ใบหนึ่ง อาหารปลาในไฟ300อ๋อ ทุกอย่างเนี่ยเราก็นึกจิตวางจิตไว้ว่าของทุกอย่างเนี่ยเป็นบุญของเราที่เราร่วมกันทำทานแม้แต่บาทเดียวเราก็ไปรวมกันตรง9 นิ้ว ผ้าไตร2 ผืนแล้วก็สังฆทานแล้วก็มีไทยธรรมนะครับเราก็ได้ทำครบตามตำรานะครับสาธุเราจะได้มีกำลังด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็ต่อไปเราก็จะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับพระเจ้าแผ่นดินนะที่
วาริวหาปุราปริปุเรนติสา กุศลผลบุญ
ด้วยกุศลผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ณโอกาสนี้
ณโอกาสนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศให้
ขออุทิศให้
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยล่วงเกินมาแล้ว
ได้เคยล่วงเกินมาแล้วนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศให้
ขออุทิศให้
เทพเจ้าทั้งหลาย
เทพเจ้าทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
เทพเจ้าทั้งหลาย
เทพเจ้าทั้งหลาย
ทั่วสากล พิภพ
ทั่วสากลพิภพ
ท้าวพญายมราช
ท้าวพญายมราช
ท้าวมหาราชทั้งสี่
ท้าวมหาราชทั้งสี่
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
อดีตเจ้าอาวาส
อดีตเจ้าอาวาส
นี้ด้วยเถิด
ในกาลครั้งนี้ด้วยเทอญ
ด้วยบุญกุศลนี้
ด้วยบุญกุศลนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศให้
ขออุทิศให้
ท่านผู้ร่วงลับไปแล้ว
ท่านผู้ที่ล่วงลับไปแล้วข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้ประกอบไปด้วย
เป็นผู้ประกอบไปด้วย
อายุ
อายุ
วรรณะ
วรรณะ
สุขะ
สุขะ
พละ
พละ
ปฏิภาณ
ปฏิภาณ
ธนสารสมบัติ
ธนสารสมบัติ
มีความปรารถนาที่ชอบ
มีความปรารถนาที่ชอบ
ประกอบไปด้วยธรรม
ประกอบไปด้วยธรรม
ขอให้ความ
เทอญ นะครับขออนุญาตพระคุณเจ้านะครับขออนุญาตบอกนิดนึงครับดูแม่น้ำตรงนี้ที่ไหลมานะครับผมขออนุญาตพูดนิดนึงในต้นทางเนี่ยมีถ้าเกิดใครไปสุพรรณนะผมอยากให้ไปรู้จักอาจารย์อยู่3วัด วัดแรกคือหลวงพ่อไข่ที่วัดบางเลนไม่ใช่บางเลนนี้นะครับตรงสองพี่น้องตรงนั้นวัดบางเลนหลวงพ่อไข่เนี่ยเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เชี่ยวชาญวิปัสสนามากแล้วก็หลวงพ่อทองหยอดอันนี้ตายไปแล้วนะครับที่พูดเนี่ยเขาเป็นศิษย์อาจารย์จะได้รับรู้ทุกการเผื่อใครไปไหว้นะหลวงพ่อไข่แล้วก็หลวงพ่อทองหยอดหลวงพ่อไข่เนี่ยเหรียญเช่ากันเป็นแสนนะไม่น่าเชื่อเลยสุพรรณนี่เองอยู่ตรงนี้เลยบางหลวงไปทางนี้หน่อยนะครับองค์ที่3นะครับพระอาจารย์ของหลวงพ่อไข่อีกทีนะครับชื่อหลวงพ่อสน วัดโบสถ์ใหม่พี่เลนหรืออะไรเนี่ยนะครับหลวงพ่อสนเนี่ยปรากฏว่าผมไปกราบนะครับท่านเป็นอาจารย์หลวงพ่อไข่อีกทีนะผมไปที่วัดชื่อวัดโบสถ์เมืองจำชื่อไม่ได้แล้วอยู่ตรงเนี้ยละ6 กิโลแต่พูดให้ฟังนะครับไม่มีใครสนใจเลยเอาเก็บไว้หลังพุทธรูปแล้วก็ซ่อนไว้ปิดประตูมองไม่เห็นผมถามว่ารูปหลวงพ่อสนเนี่ยอยู่ที่ไหนท่านเป็นพระกรรมฐานโดยลูกศิษย์ของท่านหลวงพ่อไข่ที่ดังมากแต่อยู่คนละวัดกันผมไปดูแล้วก็เลยบอกเจ้าวาดบอกให้ออกมาเพราะเป็นพระที่ดังมากเกจิอาจารย์ที่มีแบบ กรรมฐานสูงๆมากเลยเป็นพระหน้าเหมือนคล้ายหลวงพ่อเงินบางคลาน เนี่ยขับพายข้ามเลยไม่ต้องยกเรือเลยไปมา3 รอบแล้วเย็นท่านก็ตายท่านแสดงให้ดูครั้งสุดท้ายซึ่งพระทั้ง3องค์เนี่ย มันอยู่ริมแม่น้ำเราเนี่ยทั้งหมดเลยท่านไปสองพี่น้องขับรถไปทางบางหลวงแล้ววิ่งเข้าไปทางเนี้ยครับหลวงพ่อไข่วัดบางเลนกับหลวงพ่อทองหยอดมาไปไหว้นะครับเป็นพระที่ เขาทำกุฏิให้อย่างสวยเลยคนมากราบไหว้ทุกวันแล้วก็อาจารย์ของท่านคือหลวงพ่อสนหลวงพ่อสนเนี่ยทิ้งไว้วัดโบสถ์ดอนอะไรจำชื่อไม่ได้นะครับยันแล้วก็มีหลวงพ่อวุ่น เราว่ามาจากไหนเมื่อกี้ที่ปล่อยปลาผมก็บอกว่ามาจากหลวงพ่อปาหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็พระอาจารย์ไพโรจน์ท่านทำมาปีเรียงลำดับมาเราก็จะลากเงาเถากอของเรามาไงเราก็อย่าลืมนี่พูดมาให้ดูประเด็นนี้ทุกคนนะครับก็ พูดให้ฟังแล้วก็มีกฐินพรุ่งนี้เทศกาลกฐินท่านอย่าไปเบื่อนะครับ ใครเอาซองมาท่านทำเนี่ยท่านอย่าไปเบื่อท่านก็ทำมีน้อยก็ทำเป็น10 บาท20 บาทอย่าไปปฏิเสธนะครับอย่าไปปฏิเสธไม่ว่าซองวัดไหนทางนั้นอย่าปฏิเสธไม่เอาไม่เอาอย่าไปว่าถ้าเราไม่ทำเราก็นิ่งๆซะเราก็ใส่ไป10 บาท20 บาทเพราะว่าเป็นบุญกฐินที่คนที่เข้าบุญตั้งใจให้เราเนี่ย เขามีเจตนาดีนะเขาไม่ได้เจตนาจะมาฆ่าเราบางคนเราปัดหลบอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับแต่วัดไหนมันอาจจะเยอะจริงช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเราก็ทำตามสมควรเท่าที่มีเพราะมันมีหลายวัดคนที่4 พฤศจิกาอาจารย์ทอดกฐินเนี่ยที่วัดสะพังผมอยากให้ไปกันถ้ามีเวลานะครับคือ กฐินมีทุกวัดแต่มีหล่อพระทองคำเนี่ย มันยากนะครับพระทองคำที่เอาทองคำตอนนี้ทองคำ 3,200 หรือ 3,000 เท่าไหร่นะไม่ได้ 32,000 ใช่ไหม มันขึ้นหรือยังไม่รู้ เอาตีละตัดแป๊บเดียวนะครับคือมันทองเนี่ยมันยากเพราะฉะนั้นเนี่ยทำของที่ยากแล้วไปทำผมขออนุญาตพูดหนึ่งนะครั้งหนึ่งว่าตอนที่จะไปทำบุญอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยถวายทองคำ มันค่าบุญทองคำมันมากจริงๆคุณทำ10 บาท20 บาทก็ได้พี่มณีแก้วซองมาเผื่อคนไม่มาเนี่ยน่าจะเอาขึ้น ไปสร้างแล้วหล่อไม่ได้เอาไปเก็บบ้านนะครับหล่อแล้วเอาไปบรรจุในพระพุทธศาสนาให้ยิ่งยืนต่อไป เมื่อคืนเนี่ย ผมไปงานศพ ธรรมประเสริฐชัย ผมไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับพอเขาสวดไปตรงเพราะมันมีอะไรวิ่งมาที่หัวใจปึ๊ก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 เลยตรงที่ผมไปนั่งฟังเขาสวด ก็กำหนดภาพดูเขาอยากได้บุญมากนะครับพวกเราเนี่ยจะเป็นตัวแสงสว่างทั้งหมดไปที่ไหนนะเราก็นึกแผ่เลยนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตน์ถ้าไปนึกวิ่งถึงหัวใจก็แผ่ไปเลย
ขออนุโมทนาสาธุบุญ ร่วมกับทุกท่านที่ร่วมบริจาคปัจจัยเพื่อ
เนี่ย
ซื้อทองคำหล่อพระทองคำในงานกฐินวัดสะพัง
คนเนี่ยตอนอยู่ไม่ทำ นะแต่ก็ว่าจะไม่ได้โอกาสไม่ได้รับรู้รับเห็นก็เห็นประเพณีแต่ตอนนี้เรารู้ทางแล้วเราไม่ทำเนี่ยถือว่าเสียดายครับคนละ100
ร่วมกับพระครูไพโรจน์ภัทรคุณนะครับ
200ติดไปฮะเราได้ทำทองคำไม่ใช่ อย่าไปคิดเรื่องว่าถวายทองพระแล้วเราคิดว่าเอาพระทองคำเนี่ยไปถวายในพระศาสนาหล่อมาหลอมมาแล้วก็ไปหล่อไว้นะครับ เดี๋ยวไม่ได้
ครับ
สาธุนะ มากราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
ทังภควันตังอภิวาเทมิ
มิ